หรืออยากเห็นภูวินเต้น
โอ้โห
cover เออ ยกสองข้างกันเลยทีเดียว
Okay, this question. So this question is to listen to songs that Phuwin wrote for you guys, or to watch Phuwin dance cover for you guys. Option one, song. Option two, dance.
อ่าโอเค
ถ้าผมเต้นมันจะไม่น่าดูเท่าไหร่นะสิ
แต่งเพลง
ลายเต้นเรามันไม่ได้นะสิ
วิไม่แน่ สมัยนี้เต้นเป๊ะๆเนี่ย มัน basic เกินไป
โอ้ถ้าถ้าถ้าผมเต้นลายเต้นผมมันจะเป็นเหมือนที่คนเขาเอา เอ ไอ ไปใส่เต้นน่ะดิ ที่มันเต้นอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไอ้ไอ้อย่างเงี้ย
เขาอาจจะชอบไงเขาอาจจะชอบ
อ๋อ
อ่ะ เราจะเลือกเป็นข้อไหน
Okay, so
อยากตอบแต่งเพลงแต่ผมว่าคนตอบเต้นแน่เลยอ่ะเต้นแล้วกัน
เออ เลือกเป็น ข้อสองเต้น
so he choose dance.
โอเค และทุกคนในนี้เลือกเป็นหนึ่งหรือสองครับ
Okay, you guys choose now.
อะไรนะเลือกอะไรนะ ข้างนี้เลือกเป็นทำไมเสียงหนึ่งมันดังกว่า ดังนั้นหนึ่งเอ
Okay.
อุ้ย